ตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ ด้านนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ เที่ยวท่องกับ Tong Na Nart ตลาดน้ำตลิ่งชัน กินเที่ยวสุดว้าว วันหยุดนี้พาเที่ยวสองตลาดน้ำอยู่ที่ตลิ่งชันกทมนี่เองค่ะ ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน และตลาดน้ำตลิ่งชันอยู่ใกล้กันนิดเดียวเองค่ะ ว้าว จอดรถที่วัดตลิ่งชันได้ฟรีนะคะ เราจะเที่ยวตลาดน้ำของวัดก่อนค่ะ โซนนี้อยู่ติดกับคลองวัดตลิ่งชัน แรกเห็นก็ชอบเลยค่ะ บรรยากาศดูบ้านๆดีนะคะ ตลาดน้ำสองคลอง วันเดียวเที่ยวครบสูตร สโลแกนเขาค่ะ วันนี้มีแม่ค้าพายเรือมาขายของด้วยนะคะ มีข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็ผลไม้ค่ะ
โอ้มีเมนูแนะนำด้วยนะ เชฟเชฟ โอ้โห <laughs> มาก จ้านี่โอ้โห ร้านเป็นแบบนี้นะคะ เขามีสองร้าน โอ้ มีน้ำส้มด้วย มีสลัดด้วยนะคะ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เค้กกล้วยน้ำว้า กาแฟเชียงราย เชียงใหม่ก็มี <laughs> มีหลายเจียง อ๋อ นี่เป็นคนเชียงราย จ้า อ๋อ มี มีเมนูด้วยเนาะ <laughs> ขออนุญาต จ้า ขออนุญาตถ่ายนะ <laughs> มีกับข้าวนะคะ ข้าวซ้อมมือ ตามนี้เลย สวัสดีค่ะ อุ้ยนี่ข้าวต้มมัดเนาะ จ้า ไข่ด้วยนะ โห ไข่ไก่อารมณ์ดีด้วยอ่ะ นี่มีขนมนะ ขนม จ้า วันนี้ขนมปังเวียดนามเนาะ ตลาดน้ำสองคลองนะคะ อุ้ยนี่น่ารักอ่ะ
ได้ขนมอร่อย เครื่องดื่มเย็นๆสักแก้ว ไปนั่งเล่นนั่งทานที่แคร่ไม้ไผ่ดูดีมากนะคะ
สเต๊ะเข่ง ห่อหมกปลา อ๋อ วุ้นธัญพืช
อันนั้นวุ้นกรอบ
จ้า สวยจังเลยอ่ะ
อ่าใส่พิมพ์ค่ะ
<laughs>
อันนี้หลานทำรสไม่หวานจัด
จ้า เท่าไหร่จ๊ะ
สามสิบค่ะ
อ๋อ สามสิบบาท นี่ เดี๋ยวกินอันนี้นะ
ตรงนี้คลองวัดตลิ่งชันนะคะ เชื่อมกับคลองชักพระ เห็นสะพานรถไฟสีดำๆตรงโน้นไหมคะ คือตลาดน้ำตลิ่งชันค่ะ ด้านนี้ติดคลองชักพระ มีที่นั่งหลังคาโปร่งโล่งสบายมากเลยค่ะ
มาถึงตรงนี้ก็ขายผลไม้นะคะ กล้วย กล้วยลิบมือนาง อันนี้เป็นลูกตาลนะคะ โอ้ อุ้ยนี่ขายอะไรอ่ะ คนแน่นจังเลยอ่ะ อ๋อ
ครึ่งโลปะคะ
ขนมหวานนี่เอง
โลหกสิบค่ะเนี่ยครึ่งโล
ข้าวยำ ข้าวคลุกกะปิ ผักผลไม้นะคะ สวัสดีค่ะ
สอบถามดูก่อนได้นะครับ
จ้า <laughs> นี่มาจ่ายผักไปทำกับข้าวนะคะเนี่ย
ในยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทเนาะ อืม เอาสักหนึ่งถุงก่อนบรอกโคลี่นี่ยังไงคะ
อันนี้ชั่งราคา
อ๋อ ต้องชั่งใช่ไหมโอ้ยเดี๋ยวเอา
ครับผมชั่งแล้วฮะติดราคาไว้แล้วครับ
อ๋อ ติดอย่างนี้เหรอ อ๋อ สามสิบสองบาท
สามสิบสองที่สามสิบครับ
อ่ะ อ๋อ ได้ค่ะ
ครับหัวนี้ไหมครับ
เอาหัวนึงค่ะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง
กาแฟยี่สิบบาทครับ
อันนี้ดอกแค อืม ยังไม่ถึงไหนเลยจ่ายตังค์แล้วเนี่ย <laughs>
โอ้สต็อกฮะไว้ไว้ <coughs> กินได้ยาว
ใช่ ตั้งใจมาเลย
ขอบคุณครับผม
ใช่ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
เขาเรียกดอกชมจันทร์ครับ
เอามาทำอะไรคะ
ทานสดก็ได้ครับเอาไปลวกเอาไปผัดน้ำมันหอยได้ครับ
นี่ดอกขจรนะคะอ๋อ
ครับ
ดอกขจร
ดอกขจรหรือว่าดอกสลิดนะครับ
อืม ดอกสลิดนะคะ อ่า เราเอาถั่วพูแล้วกัน แน่ ขนมไทยอะไรเอ่ย นี่ สวัสดีค่ะ โอ้ค่ะนี่ขนมบ้าบิ่นเนาะ ขนมน่ากินมาก ขนมน่ากินมาก โอ้ข่าวใหญ่
กล้วยไข่มุกเหรอหรือกล้วยหรือมะละกอ
คือหน้าตาแบบนี้นะคะ ข้าวเหนียวหมูฝอย <laughs> อันนี้เป็นตะโก้
คิว คิว ซี คือนกกับกระรอก
ถั่วกวน อันนี้เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ตะลิงปลิงแช่อิ่ม
มาทำบุญให้อาหารปลาได้นะคะ เจอลมโชยสดชื่นเย็นสบายแบบไม่ง้อพัดลม ดูแล้วน่าอิจฉาคนชุมชนนี้จังเลยนะคะ มีแหล่งท่องเที่ยวสวยๆ เป็นตลาดน้ำถึงสี่แห่งคือ ตลาดน้ำตลิ่งชัน ตลาดน้ำคลองลัดมะยม ตลาดน้ำวัดสะพาน และตลาดน้ำน้องใหม่ล่าสุดคือ
ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันนะคะ
ได้ชิมขนมไทย เช่นขนมครกโบราณที่ต้องแคะทีละฝาแบบนี้
นี่กำลังแคะ
เสาร์อาทิตย์ถ้ามีเวลามาชิมมาช็อปที่ตลาดสองคลองได้นะคะ มีเพลงฟังด้วยค่ะ
ต้องมีอย่างนี้ด้วยนะ สาคู สาคูแท้อันเนี้ย ข้าวเหนียวทุเรียนแน่เลย นี่น้ำดอกไม้สวยมากเลย ร้านชุมาลี บอกว่าป้าชุ เออ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ ขนมเบื้องยวน นี่ ตอนเราไปเวียดนามไม่ได้กินตึ๊กนี่แน่ โอ้ยนี่มีหมู
เจอร้านนี้ต้องแวะสักหน่อย มื้อเช้าพอดี บรรยากาศลูกทุ่งแบบนี้ ขอผัดไทยสักจาน หกสิบบาทค่ะ
ปลาเผา นี่ทำหอยทอดแน่เลย ร้านหอยทอด
ขนมผักกาดทำเองนะครับ
ขนมผักกาด
เอามอคค่าร้อน
คือขนมบ้าบิน
เรียกว่ากินลมชมวิวจริงๆนะคะ ที่ตลาดน้ำสองคลองค่ะ สักพักผัดไทยกุ้งสดก็มาค่ะ มีขนมครกด้วย ทานไป ดูวิวไป เรือนักท่องเที่ยวผ่าน โบกมือให้ต่างคนต่างถ่ายกันค่ะ จากลานจอดรถตลาดน้ำสองคลอง จะไปตลาดน้ำตลิ่งชัน เจอฝรั่งเดินนำหน้าไม่หลงแล้ว
เรากำลังจะไปตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ ด้านหน้าบอกว่าเป็นถนนสายวัฒนธรรมนะคะ ถนนสายวัฒนธรรม เดี๋ยวเราจะไปเดินที่ตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ ไปตลาดน้ำตลิ่งชันกันนะคะ ด้านนี้ค่ะ ตลาดน้ำตลิ่งชันทางนี้ค่ะ
ถนนสายวัฒนธรรมเป็นถนนคนเดินนะคะ เชื่อมตลาดน้ำสองคลอง และตลาดน้ำตลิ่งชันเข้าด้วยกัน ชมสตรีทอาร์ตไปเดินจริง ห้า นาทีนะคะ
เรามาจากตลาดน้ำสองคลองนะคะ ด้านนี้นะคะ ตามป้ายเลยนะคะ ชุมทางตลิ่งชัน ถึงแล้วนะคะ ตลาดน้ำตลิ่งชันค่ะ
ตลาดน้ำตลิ่งชัน อยู่ในสำนักงานเขตตลิ่งชันนะคะ เปิดเฉพาะวันหยุดค่ะ เดินย้อนไปดูป้ายสำนักงานเขตที่ถนนชักพระหน่อยนะคะ ตรงทางเข้าจะเจอร้านขายพันไม้ก่อนเลยค่ะ มีดอกไม้สวยๆ กล้วยไม้สวยๆ แหล่งเพาะปลูกอยู่ที่ตลิ่งชันค่ะ
พืชผักสวนครัวก็มีนะคะ กะเพรา ผักชีใบเลื่อยนะคะ โหระพา น้ำปลาหวาน ตลาดนี้ของกินเยอะมากเลยนะคะ โอ้ มีทุกอย่างเลยนะคะ มีทุกอย่างเลยอ่ะ อันนี้อะไรเหรอคะเนี่ย
ขี้เหล็กค่ะ ใบขี้เหล็กต้ม
อ๋อ ใบขี้เหล็กต้ม สวย โอ้ นี่เขาบอกว่า don't touch นะคะ โอ้ นี่น่ากินนะคะ ขนมชั้นใบเตย ขนมชั้นดอกอัญชัน นี่ ให้รู้ว่าใบเตยคือยังไง ใบเตยคือแบบนี้นะคะ มั่งมีกะหรี่ปั๊บ ถั่วลิสงต้มนะคะ นี่ข้าวโพด มีปลาทูด้วยนะ อืม พร้อมกับขนมนะคะ
ไทยค่ะขนมต้มไหมคะทำใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะพี่แวะก่อนจ้า
ขนมต้ม อืม จ้า ว้าว ดูร้านนี้ก่อน
ชุดละยี่สิบค่ะสามชุดห้าสิบเลยนะคะ
จ้า จุละยี่สิบ อ๋อ นี่เขาเรียกข้าวต้มน้ำวุ้นเนาะ อ๋อ เป็นชุดแบบนี้นะคะ ขนมเบื้อง ตลาดน้ำตลิ่งชันเนี่ยเราจะเห็นคนต่างชาติมากันเยอะเลยนะคะ ทองม้วนสด ว้าว บัวลอย พวงละสามสิบห้า สามพวงหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้เป็นกล้วยทอดเผือกทอดมันทอด อันนี้เป็นเต้าหู้นะคะ วอเตอร์เมลอน นี่เห็นไหม ก็จะมีป้ายบอกเป็นภาษาอังกฤษ เทมปุระ
ตลาดน้ำตลิ่งชัน กว้างขวางไม่แออัดเลยค่ะ เห็นว่าคนต่างชาติชอบมาเที่ยวกัน
ที่นี่เขามีร้านตัดผมด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นทางรถไฟนะคะ
วันนี้เห็นแต่ฝรั่งมาเดินเที่ยวกันเยอะเลยค่ะ บ้างก็มาช็อปเสื้อผ้าหรือซื้อของกินเล่น ที่นี่มีบริการเรือท่องเที่ยวด้วยนะคะ เส้นทางย่านคลองบางระมาดค่ะ คลองนี้คือคลองชักพระ คงได้รับการดูแลอย่างดีนะคะ ว้าว ตรงนี้ลมเย็นสบายมากเลยค่ะ
ตลาดน้ำตลิ่งชันจะมีต่างชาติมาเที่ยวชมด้วยนะคะ
จากตลาดน้ำสองคลอง มองเห็นตลาดน้ำตลิ่งชัน จากตลาดน้ำตลิ่งชัน ก็เห็นตลาดน้ำสองคลองเช่นกัน แหล่งท่องเที่ยวตลาดน้ำในเขตตลิ่งชันกทม ข้อได้เปรียบคือการมีลำคลองสวยๆ สุดว้าวของชุมชนท่องเที่ยว เสาร์อาทิตย์ขับรถไม่นานนัก ก็มาถึงที่นี่แล้วค่ะ
Coconut pudding
Pudding under under it on top coconut milk.
ขนมถ้วยหน้าสังขยา ชุดนี้คือสามสิบบาท อ๋อ เดี๋ยวเอาชุดหนึ่ง เอาสังขยาผสมกับใบเตยเนาะ
ใส่ใส่จานนะ
คุณหมอรุ่งทิวาบอกว่าอย่ากินขนมเยอะนะ แต่วันนี้จะขอชิมสักอันหนึ่งนะคะ หมดไปหนึ่งชิ้นแล้วนะคะ ขออีกสักชิ้นนะคะ คุณหมอ นี่วันนี้เรามาตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ เจอเจ้าของร้านขายขนมถ้วย ขนมถ้วยเป็นแบบนี้นะคะ อร่อยมาก อันนี้เป็นใบเตยนะคะ ใบเตยอยู่ข้างล่าง แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นสังขยานะคะ คือตัวของมันนะคะ
นี่ใบเตย
อ่า พอเราหยอดหน้าปุ๊บจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนนี้จะเป็นสังขยา อร่อยมาก ยังไม่เคยกินเลยสังขยากินครั้งแรกนะคะ สุดยอดค่ะ
เชิญนะคะ ขนมถ้วยป้าบุญตลาดน้ำตลิ่งชันค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า ก็มีบริการห้องน้ำนะคะ ตรงนี้คือสำนักงานเขตตลิ่งชันนะคะ มีบริการห้องน้ำตรงนี้นะคะ ตรงนี้บริการตัดผมฟรีนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะคะ
ราวๆเที่ยงเจอกลุ่มคนต่างชาติมาซื้อของกิน มาซื้อปอเปี๊ยะทอดค่ะ
อ๋อ ปอเปี๊ยะนะคะ
เดี๋ยวพ่อ
ที่นี่ลูกค้าต่างชาติก็เยอะนะคะ
ใช่จ้ะ
เนี่ยเขาก็เลยต้องมีภาษาอังกฤษกำกับนะคะ เกี๊ยวสามสิบบาท
โอเคขอบคุณนะคะจ้ะ
ปอเปี๊ยะทอดสี่สิบบาท
ใช่ถ้ามันก็สี่สิบ
อ๋อค่ะ อ๋อทอดมันนี่ก็สี่สิบ
ใช่
ว้าว มาซื้อขนมเบื้องยวนด้วยค่ะ ฝรั่งน่าจะรู้จักนะคะ สั่งไปตั้งหลายอัน มาตามรอยฝรั่ง แบบไม่ใส่ไข่นะคะ กรอบดี อาจารย์เขาก็อร่อยดีค่ะ
นี่ขนมเบื้องยวนแบบใส่ไข่นะคะ เราเอาแบบไม่ใส่ไข่นะคะ โอ้โห มีหมุน มีหมุน เออ โอ้โห อืมอืมนี่ขนมเบื้องยวนแบบใส่ไข่นะคะ โอ้ทำเสมือนเลยนะเนี่ย
ขายดีนะฝรั่งเอาไปเมืองนอกเยอะเลย
<laughs>
เหลือแค่นั้นละ
จ้า มันเหมือนเนาะ
ค่ะเหมือน ฝรั่งเห็นแต่หัวฟอกฟอก
อ๋อ ฟลอกฟลอกฝรั่งชอบ <laughs> อ๋อ ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ มีโบบายด้วย นี่ฮะตลาดน้ำตลิ่งชัน คือ นี่
ตลิ่งชัน แหล่งท่องเที่ยวตลาดน้ำ อยู่ไม่ไกลจากใจกลางของเมืองหลวงเลยค่ะ มีคลองสวย อากาศดีๆ ตลาดน้ำยังช่วยส่งเสริมอาชีพคนในชุมชน สุดว้าวกับการจัดวางเส้นทางเชื่อมต่อกัน แค่ครึ่งวันก็เที่ยวตลาดน้ำครบทั้งสองแห่งแล้วนะคะ โอกาสหน้าจะไปเที่ยวใหม่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ